ครับสำหรับเกมวันนี้ ในในครึ่งแรกนะครับ เนื่องจากว่า เด็กของเราค่อนข้างที่จะเร่งเกมแล้วก็เกร็งเกินไปนะครับ เนื่องจากว่าต้องการที่จะได้สกอร์ก็เลยทำให้เกมในครึ่งแรกเนี่ยผิดกับที่เราได้วางแผนไว้นะครับ ก็เลยทำให้เสียประตูเร็วนะครับ แต่พอครึ่งหลังมาเนี่ยหลังจากได้พูดคุยกันแล้ว แล้วก็ ควบคุมเกมได้ก็ทำให้เกมในครึ่งหลังเราดีขึ้นนะครับก็จนได้ประตูคืนมาหนึ่งประตูนะครับถามว่าพอใจไหมในการแข่งขันนี้ก็โอเคครับพอใจนะครับ แต่ว่าก็คงจะต้องมาเพิ่มในเรื่องเอ่อ เกมบอลให้มากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นความตั้งใจของนักกีฬาก็โอเคเราเราก็พอใจในในสิ่งที่เขาทำนะครับ ตรงนี้เราก็ยอมรับนะครับก็เกมวันนี้ก็สนุกนะครับ ก็อยากเรียนเชิญแฟนๆบอลนะครับทุกท่านนะครับ ในเกมต่อๆไปขอให้ช่วยมาเป็นกำลังใจกำลังเชียร์ให้กับทีมโปลิศ เอฟ ซี เรานะครับ เราคิดว่าเราคงจะมีสกอร์แล้วก็มีผลงานดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันครับครับ
ท่านก็จะเรียนถามว่า ถ้าเป็นโค้ชคนไทยเนี่ยจะสื่อสารกับนักเตะได้ได้ง่ายกว่านี้ไหม
สำหรับโค้ชต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เราเราเราก็พยายามที่จะ มี ล่ามนะครับ แล้วก็พยายามให้พยายามสื่อสารใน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 ข้อความที่สั้นๆง่ายๆครับ ซึ่งตอนนี้เด็กของเราก็ส่วนใหญ่ก็ รับทราบแล้วก็ สื่อสารกันได้นะครับ แต่ว่า เทคนิคต่างๆที่โค้ชชาวต่างชาติออกมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันยังไม่เหมาะกับเด็กเราก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ ส่วนสำหรับโค้ชคนไทยเนี่ยในอนาคตถ้าหากว่ามันมันไม่สามารถที่ดีขึ้นก็อาจจะพิจารณาอีกครั้งนึงครับ
ท่านครับถ้าพูดถึงในครึ่งแรกในที่เสียไปสองลูกนะครับ จุด ที่ไม่ดีของทีมเรามันอยู่ตรงไหน
คือเนื่องจากว่าเด็กอาจจะเกรงครับ เพราะว่า ในในแมตช์นี้เราเราเรามีความหวังและก็ตั้งใจกันมาก ก็เลยอาจจะให้เกรงแล้วก็ที่สำคัญคือ ตำแหน่งในแต่ละคนเนี่ยก็ ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ที่ได้วางไว้นะครับ ก็เลยทำให้เกมในครึ่งแรกเนี่ย มันมันมันผิดคาดไปแล้วก็เราเสียประตูเร็วครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้ ระบบในเกมมันก็ก็เสียหายไปตรงนั้นครับ
นั่นน่าเจอใครครับ
นัดหน้าเจอสมุทรสมุทรสาครครับครับ ไปเป็นทีมทีมเยือนครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ